ก็เป็น วันที่ห้าสำหรับ การเดินทาง ของการออกธรรมยตา นะเพื่อการ เผยแผ่ธรรม และก็เพื่อเป็นการ ฝึกสติ เป็นการเปลี่ยนทางด้านของ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ดังที่ได้พูดไว้ใน คลิปก่อนๆว่า โครงการธรรมยาตราเนี่ยหรือว่าการเดินธรรมยาตราเนี่ย ไม่ได้เพิ่งมีในยุคสมัยปัจจุบัน แต่ก็มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ซึ่ง ในยุคแรกๆนั้นพระพุทธเจ้าก็ ใช้คำว่าธรรมจาริก นะเพราะว่า ทางด้านของพระภิกษุนั้น ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาหรือว่ายุค เริ่มต้นแห่ง พระพุทธศาสนา หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และก็ได้ ออกไปเผยแผ่พระศาสนาโดยการไป โปรดปัญจวัคคีย์ กลุ่มฤาษีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หลังจากนั้นก็มีทางด้านของ ยัสสกุลบุตรเข้ามาบวช พร้อมทั้งบริวาร หลังจากออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าก็ส่ง สมณทูตเหล่านั้นแหละ ออกไปประกาศ พระศาสนา โดยการใช้คำว่าเอกจารังภิกขเว จาริกัง นะก็คือเธอเที่ยวไป ในทางละ ทางละคนหรือว่าทางละรูป ไปเที่ยวไปในทางละรูป นะเพื่อจะจะไปประกาศพรหมจรรย์ ที่งามในเบื้องต้นงามในทางกลางและก็งามในที่สุด ก็คือไปประกาศในเรื่องของศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นั้นก็ เป็นยุคแรกๆเพื่อจะทำให้พุทธศาสนานั้นมีความ เจริญอย่างรวดเร็ว นะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เดินธรรมยาตรากันไป ทั้งหกสิบรูปหรือหกสิบเอ็ดรูป ก็จะมีประโยชน์น้อย คนหนึ่งพูดคนหนึ่งก็จะนั่งอยู่เฉยๆก็จะเสียประโยชน์ เสียประโยชน์แล้วก็เสียโอกาสเพราะว่ายุคนั้น ก็มีแต่เราพระอรหันต์กันทั้งหมดแล้ว นะพระพุทธเจ้าจึง ส่งไป ประกาศพระศาสนาอย่างไว้วางใจ ว่าจะไม่มีการได้ ไปสอนในทางที่ผิดหรือว่าเกิด มิจฉาทิฏฐิเกิดข้อปฏิบัติปฏิบัติ ที่นอกลู่นอกแนวและก็นอกทาง แห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยได้ ส่ง ทางด้านของ สัมมณทูตรุ่นนั้น ไปเส้นทางรัดหนุ่มรูป นั่นคือ วิสัยทัศน์ของพระพุทธเจ้าอัจฉริยภาพของพระพุทธเจ้า แม้แต่พระองค์เองพระองค์ก็จะบอก อาจจะเราก็จะไปเช่นเดียวกัน เราจะจะกลับไปอย่างกรุงราชคฤห์ นะเพื่อกลับมาโปรดทางด้านของ พระเจ้าพิมพิสาร นะแต่ก่อนที่จะเข้าไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารก็ แวะ นะทางด้านของโปรดชฎิลสามพี่น้องซะก่อน เพราะว่าชฎิลสามพี่น้องนี่เป็นครู เป็นครูเป็นอาจารย์ของพระเจ้าพิมพิสาร หรือว่าเป็นที่เคารพนับถือของ ชาวบ้าน เป็นที่เคารพนับถือของ ชาวบ้านของกรุงราชคฤห์ ในยุคนั้นแหละ นั้นก็หรือว่าแคว้นมคธในยุคนั้น สดินสามพี่น้องนี่ก็ นะเป็นที่นับหน้าถือตา หรือว่าเป็นที่นับถือของชนทั่วไป พระพุทธเจ้าก็ แทนที่จะเข้าไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารเลย กลัวว่าจะเกิดความเครือบแคลงสงสัย ก็เลยไปปราบ ลัทธิมิจฉาทิฏฐิ เหล่านี้ซะก่อนให้เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิ อันนั้นก็เป็นพุทธปัญญาของพระพุทธเจ้า อีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกัน อันนั้นหลังจากนั้น เมื่อมีทางด้านของพระภิกษุสงฆ์ จำนวนมากขึ้น นะพระพุทธเจ้าก็เลย ออกธรรมยัตตาหรือว่าจาริกไปแบบ ธรรมยัตตาแบบยก ขบวนไปแบบยกทัพไปเลย ยกทัพพระภิกษุสงฆ์ เราจะได้ยินว่าพระภิกษุสงฆ์ จำนวนห้าร้อยรูป โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นะมีพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพัน รูป โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานในลักษณะอย่างนี้ ในการออกเดินธรรมยัตตา นั้นก็ ในของการธรรมยัตตาเนี่ยหรือว่ารูปแบบของการเผยแผ่เชิง ธรรมยัตตาเนี่ย ก็มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล นะแต่ว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย เราเห็นพระเดิน เราก็เข้าใจว่าเออเนี่ย เป็นพระธุดงค์ นะเพราะว่าพระในรุ่นสมัยก่อน หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่ชา หลวงปู่เสาหรือว่าในยุคก่อนๆนั้น ท่านจะใช้คันการจาริก การเดินเนี่ย ไปหาปีกวิเวก ตามป่าตามเขา ตาม ชุมชนหมู่บ้านที่ ที่ที่ควรจะไป หรือว่า ป่าช้าอะไรในยุคก่อนสมัยก่อน มันยังมี มีป่าช้ามีอะไรอยู่ ไม่ได้มีเมมอยู่ในวัดเหมือนปัจจุบัน ทางด้านของ ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆท่านก็อาศัย ไป อยู่ป่าช้าเป็นวัดบ้าง อยู่ป่าเป็นวัดบ้าง สมาทานวัดธุดงค์ไป แล้วก็ ไปอยู่ในป่าในอะไร คนก็เข้าใจว่าเอ๊ะการเดินเนี่ยเป็นธุดงค์ คนก็พอเห็นพระเดินก็คิดว่าเอ๊ะเป็นพระธุดงค์ ไปเสียทั้งหมดเลย ทีนี้ท่านก็ สมาทานวัดธุดงค์ด้วยนั่นแหละในบางข้อ ที่พอจะปฏิบัติได้ให้บริบูรณ์ แล้วก็สมาทานมา ก็เป็นพระธุดงค์เช่นเดียวกัน แต่ธุดงค์ก็จะอยู่ในบ้าน อาจจะเป็นธุดงค์ได้จะอยู่ในวัดก็เป็นธุดงค์ได้ แต่เนี้ยที่ออกเดินเพราะว่า เป็น ธรรมยาตราเพื่อการเผยแผ่ ไปเพื่อเป็นการเผยแผ่ธรรมไปเรื่อยๆนะตามจุดต่างๆนะ โยมได้ศรัทธา ก็จะ ก็จะได้ ทำให้ผู้ที่มีศรัทธาได้มีศรัทธามากขึ้นอย่างเนี้ย นะผู้ที่ ไม่มีศรัทธาก็จะได้เกิดศรัทธา โดยเฉพาะในยุค สมัยปัจจุบัน ซึ่งมี คราวๆของพระ เดี๋ยวก็ เกิดอย่างนั้นเดี๋ยวก็เกิดเหตุอย่างนี้ นะพอเกิดเหตุอย่างนั้นเกิดเหตุอย่างนี้ เกิดขึ้น นะ มีข่าวนั้นออกมาข่าวนี้ออกมา ญาติโยมส่วนหนึ่งที่ยังมี ศรัทธายังไม่มั่นคง ก็ไปเสพข่าวเสพอะไรเรานั้น ก็เลยปล่อยให้เกิด หมดความเลื่อมใส หมดภาษาทะลงไปหมด ศรัทธาลงนั้นก็ พอได้ข่าวได้อะไรก็ หมดความเลื่อมใสหมดภาษาทะ ที่เรียกว่าหมดศรัทธานั่นแหละ อันนี้จริงแล้วผู้ที่มีศรัทธามั่นคงเข้าใจ เรื่องราวเข้าใจความเป็นจริง ของโลก ว่าพระก็มาจากคน คนก็มาจากพระเช่นเดียวกัน พระก็มาจากคนมาจากลูกหลานชาวบ้าน เข้ามาอาศัยธรรมวินัยในการเป็นการฝึก เมื่อไม่ เข้ามาแล้ว ยังไม่สามารถจะทิ้งกิเลสได้เลยทีเดียว แล้วบางทีกิเลสมี กำลังมาก อุปนิสัยที่ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ฝึกฝนอบรมตนไม่มีครูอาจารย์ ที่ดีคอยพร่ำสอน ก็พอที่จะ มีข่าวมีข่าว อะไรออกมาต่างๆนานา ยุคปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อญาติโยมได้เห็นว่าเออยังมี อีกกลุ่มหนึ่งอยู่นะ ที่ยังพอที่จะ ฝึกฝนอบรมตน ทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านของงานปฏิบัติกรรม ไม่ว่าจะเป็นธรรมยาตรา ไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติ อยู่ในวัดในวา ให้วัดวาได้พึ่งพาอาศัย รักษาสงเคราะห์เกื้อกูล ทางด้านของชุมชนชาวบ้าน ในงานประเพณีต่างๆแม้แต่การบำเพ็ญกุศล ต่างๆคนล้มหายตายจาก ก็ได้พึ่งพาอาศัย เดี๋ยวนี้เราไม่มองในจุดตรงนี้ แต่ไปมองในจุดที่มัน มีข่าวมีคราวเพียงหน่อยเดียว แล้วก็เกิดปัญหา ขึ้นมาโจมตีพระพุทธศาสนาโจมตีพระศาสนาไป โจมตีพระไปเสียทุกหมดทั้งหมด อันนี้ก็ในยุคปัจจุบัน เอาละสำหรับ คลิปนี้ก็ มาพบกับเราใน ช่วงเวลาเดิม ก็คือเวลา แดดร้อนๆอย่างนี้แหละ ในการ สัญจรยาตราทัพ ไป อย่างจุดหมายไปทางข้างหน้าอีกทีหนึ่ง นั้นญาติโยมที่เข้ามาติดตามสดับรับชมรับฟัง ในการโครงการธรรมยาตรา เพื่อการเผยแผ่ เป็นพระพุทธบูชาในสัปดาห์มาฆบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อนุโมทนากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ ในช่อง The Light of Asia หรือว่าทาง Facebook ที่คุณโยมติดตามสดับรับชมและก็รับฟังกันนี่แหละ เพื่อจะได้ติดตามสาระดีๆที่มีจากวังวิโมกข์ อันนี้ก็เจริญพร